เอาละครับ ผมจะสอนเรื่องเกี่ยวกับการนำโมเดล ทรี ดี นะครับ มาใส่แอนิเมชันแล้วก็ทำให้ support กับตัวของเว็บไซต์ด้วยนะฮะ ซึ่งองค์ประกอบของมันหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวของอ่า Polygon ก่อนเลยนะฮะ ซึ่งเราเอา Polygon มาจากไหนนะฮะ มาจากตัวของเว็บไซต์ที่ดาวน์โหลดโมเดล ทรี ดี หรือจะปั้นเองก็ได้นะครับ จากโปรแกรม Maya หรือว่า Blender ก็ได้นะฮะ ทีนี้ผมอยู่ในโปรแกรมตัวของเบราว์เซอร์อยู่ตอนนี้ ซึ่งเว็บที่ผมเข้าอยู่ตอนนี้ก็คือ Turbo Squid นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเว็บที่มีโมเดล ทรี ดี ที่แจกฟรีนะฮะ เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ ก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ อย่างกรณีของผมเนี่ยผมเคยดาวน์โหลดมาแล้วแหละ โอเค นี่ก็คือประวัติดาวน์โหลดของผมนะครับ เราก็จะมาดูว่าวิธีการดาวน์โหลดทำยังไงบ้างนะครับ พอเราทำการ sign in แล้วเนี่ย เราก็พิมพ์ keyword ที่เราต้องการลงไปนะครับ อย่างผมต้องการ character นะฮะ แล้วก็ low polygon โอเค จะมีน้อยหน่อย แล้วพิมพ์เป็น man แล้วกันนะฮะ เป็นบุคคล อาจจะเยอะหน่อย ก็จะมีทั้งเสียเงินแล้วก็ฟรีนะครับ เราก็ scroll เลือกดูหรือไม่ก็ฟิลเตอร์ดูก็ได้นะครับ อ่า pricing ฟรีนะฮะ มี สี่สิบเก้า item แล้วก็มาคลิกได้เลยนะครับ ก็จะมี อันนี้ก็จะกรองให้เฉพาะที่มันฟรีเท่านั้นนะครับ เราก็จะพยายามหาโมเดลที่เป็น T-pose นะครับ จะได้ง่ายต่อการ rig นะฮะ อย่างตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็อาจจะได้นะครับ ที่แบบว่ามันไม่ได้แบบว่าแอคท่าอะไรเอาไว้ครับ มันก็สามารถทำได้ อันนี้ก็อาจจะทำได้นะแต่อันนี้เป็นตัวเสียเงิน โอเค อันนี้ก็เป็นตัวฟรีนะฮะ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะฮะบางตัวที่แบบว่ามีการ rig แล้วมันก็จะขึ้นนะครับว่าโมเดลนี้มีการ rig ไปแล้ว rig ก็คือเหมือนกับว่าเราใส่กระดูกข้อให้มันแล้วนะครับผม พวกนั้น ทีนี้หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในตัวของ list อันนี้ของเรานะครับ list ดาวน์โหลดของเรา ทีนี้เนี่ย ในตัวดาวน์โหลดเนี่ย พอเรากดเข้ามาเสร็จปั๊บ มันก็จะมี list ออกมานะครับ ว่าเราอะดาวน์โหลดประเภทไฟล์อะไรบ้างนะครับ ที่เขาอัพไว้ อย่าง อ่า โอ บี เจ เนี่ยได้ โอ บี เจ จะมาคู่กับ texture เสมอนะฮะ เราก็ดาวน์โหลด โอ บี เจ แล้วก็ดาวน์โหลด texture มานะครับ ได้เลย หรือถ้าเป็น เอฟ บี เอ็กซ์ ก็โหลด เอฟ บี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ จะมีตัวของ texture pack มาให้เลยเรียบร้อยนะฮะ แล้วแต่ว่าเขาจะมีอะไรมาให้ กรณีนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอาไว้ในตัวของโฟลเดอร์ชื่อว่า obj นะครับ ซึ่งจะมีตัวของ obj กับตัว texture ด้วยนะฮะ ส่วนในตัวของ Blender เนี่ย เราก็จะทำการอ่ะเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน แล้วก็ อ่า ลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะฮะ คลิกขวาแล้วก็ delete ไป ทำการ import นะฮะ ซึ่งตอน import เนี่ยมันจะเลือกได้หลายสกุลมากเลย กรณีนี้ของเราก็คือว่าเรามี obj ถูกไหมครับ แล้วก็ดาวน์โหลด obj มา ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ ที่ชื่อว่า obj ที่เราดาวน์โหลดไฟล์ไว้ โอเค ทีนี้เนี่ย Polygon มาแล้ว เราจะเช็คยังไงว่าตัว Polygon เราเนี่ยมี texture มาด้วยหรือเปล่านะครับ วิธีการก็คือว่าเราคลิกที่ตรงนี้นะฮะ แสดงพร้อม Surface ปรากฏว่ามันไม่มี texture นะฮะ ไม่มี texture ไม่เป็นไร เราเลือกที่เมนูนี้นะครับ คลิกที่ Object นะครับ มันจะมีเมนูตรงนี้เกี่ยวกับ Material เราสามารถเพิ่ม Material ได้นะฮะ อะไรลงไปในนี้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้คือเป็น อ่า Object ตัวเดียวนะฮะ ไม่เป็นไร เราก็มาโฟกัสที่ Property เลยดีกว่า ตรง Base Color นี่นะครับ เราจะมีตัวของจุดตรงนี้นะครับ เราคลิกได้นะครับ ซึ่งเราก็เลือกเป็น Image Texture นะฮะ คลิกเลยปุ๊บ ตอนนี้เนี่ย มันจะคุณสมบัติของ Base Color เนี่ย ก็จะเป็นการเรียก Texture มาละ คราวนี้เราก็ต้องไปดู Texture ที่อยู่ของมัน เราก็กดที่ Open ไปที่ตัวของ obj ซึ่งเรามี Texture อยู่แล้วในนี้ เราก็มาคลิกเลย โอเค จะเห็นว่าเราได้ตัวของโมเดลมาแล้วนะครับ ที่มี Texture พร้อมเลย เราก็ทำการเลื่อนขึ้นมานิดนึงนะ ให้มันอยู่ในตำแหน่งนี้ โอเค โอเค ต่อไปเราก็จะทำการ อ่า export นะฮะ ตัวของ Object ตัวเนี้ยออกมาให้เป็น เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ เพื่อใช้สำหรับ Maximo หลังจากที่เราได้ตัวของโมเดลพร้อม Texture แล้วนะครับ สเต็ปถัดมาก็คือว่าเราจะทำการไปใช้ตัวของเว็บไซต์ Maximo ในการสร้างแอนิเมชันให้กับตัวละครนะครับ แล้วก็เข้าไป sign in เลยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ sign in ก็เอ้ยยังไม่ได้ sign up ก็ให้ไป sign up ก่อนนะครับ อันนี้มันก็จะขึ้นมาว่าเป็นโมเดลที่อ่าอันนี้ผมทำการเคยทำการอัปโหลดไปแล้วนะฮะตัวนี้แต่ไม่เป็นไรเราจะทำกันใหม่ โดยการที่เราเลือกที่ Upload Character นะครับ ตั้งแต่แรกเลย เราก็ไปเลือกตัวของโมเดลของเรา ซึ่งอันนี้มันสามารถแดกไฟล์ได้นะ เราก็ตัวของ Man Model ที่เป็น เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ ที่เราทำการ export มาจาก Blender เมื่อกี้ เราก็ลากมันลงไป ตอนนี้เราอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปที่ Maximo นะ อ่ะ มันก็จะบอกว่า โอเค ตัวของ Polygon เราที่ยังไม่มีกระดูกเนี่ย ลักษณะประมาณนี้นะ เราก็กด next ไป แล้วมันก็จะถามเราว่า อ่ะ อยากจะ rig ยังไงบ้าง เราก็บอกว่า อ่ะ ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งคอนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมือ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นข้อศอก อันนี้หัวเข่า แล้วก็ตรงนี้เป็นเอวนะฮะ กด next มันก็ทำการ rig ให้เลยแบบ auto นะฮะอ่ะเห็นไหมครับ สะดวกไหมครับ เราจะเห็นว่าตัวละครเราเนี่ย ก็มีกระดูกเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาเลือกเลยว่าอยากให้ตัวละครเรามีแอนิเมชันอะไรบ้างนะฮะ เราจะเลือก สาม อย่างนะ ก็คือมีแอนิเมชันที่เป็นการเดิน ถอยหลัง แล้วก็อยู่เฉยๆนะฮะ เราเลือกเป็นอยู่เฉยๆก่อนเลย พิมพ์เลยนะฮะ idle พอพิมพ์เสร็จปั๊บ enter แล้วก็เลือกนะฮะ พอเราเลือกเสร็จปั๊บเนี่ย จะเห็นว่าตัวของโมเดลเราอ่ะ มันก็จะจำลองให้เลยนะฮะ ว่านี่ว่าแอนิเมชันเราวิ่งยังไง อันนี้จะเห็นว่าเฟรมมันเยอะมากเลยไหมฮะ สองร้อย เฟรม มันอาจจะทำให้ไฟล์ใหญ่เกินไปนะครับ เราก็สามารถย่อลงมาได้นะครับตรงนี้ trim ให้มันเหลือเฟรมน้อยๆ แต่ข้อเสียคือว่าเฟรมสุดท้ายอาจจะไม่ต่อเนื่องกับกับเฟรมแรกนะฮะ มันอาจจะเนี่ยในกระตุกนิดนึง โอเค แต่ด้วยอ่าอันนี้เราต้องการไฟล์ที่มันไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวก็ใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไรโอเค ประมาณ ร้อย ร้อยยี่สิบแปด ก็ได้ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดมันก็จะอ่าถามเราว่าดาวน์โหลดไฟล์อะไรนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เอฟ บี เอ็กซ์ ไปเลย ดาวน์โหลดตุ้มอ่าแล้วก็ต่อไปก็เป็น walk หลังจากดาวน์โหลดแล้วอะเราก็จะได้ตัว เอฟ บี เอ็กซ์ มานะครับ เรามาดูอันถัดไปก็คือตัวของการเดินนะฮะ ตัวของ walk ตัวของ walk เนี่ยมันจะเห็นไหมครับว่าตัวละครมันเดินไป ทีนี้ถ้าเรา export ไปเนี่ย animation มันก็จะแบบว่าอ่าพิกัดมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ เราก็เลือกเป็น in place คือแกน Z นะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยน มันก็จะกลายเป็นเดินที่เดิมนะฮะ เพราะว่า animation การเคลื่อนไหวเราค่อยไปทำในโปรแกรมของเรา พอเลือกเสร็จปั๊บเราก็ทำการดาวน์โหลดเลย เห็นไหมครับว่า สามสิบเอ็ด เฟรมเอง มันน้อยกว่าไอ้ตัว idle เมื่อกี้เยอะเลยนะฮะ เพราะว่าการเดินเฟรมมัน loop น้อยฮะ จังหวะในการเดินมันแบบมันไม่ได้แบบมีอะไรที่มันยืดยาวมากนะฮะ เฟรมมันจะน้อย ซึ่งก็โอเคฮะ ดาวน์โหลดไป ต่อไปก็เป็นตัวของอ่า back นะฮะ walk back แล้วกันปุ๊บ มันก็จะมีแอนิเมชันถอยหลังให้เราเลือกนะครับ เราอยากถอยหลังแบบไหนนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะมีการมองนะฮะ หรืออันนี้ก็คือถอยเฉยๆ อ่า โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดไปนะครับผม ซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าผมทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะอธิบายในขั้นตอนถัดไปว่าทำยังไงนะครับ ในการที่จะเอาแอนิเมชันมายำใส่ในตัวของโมเดลตัวนี้ เพื่อพร้อมสำหรับไปใช้บนเว็บไซต์นะฮะ หลังจากที่เราได้ตัวของโมเดลมานะ หลังจากได้มาแล้วทั้งหมดเลยก็คือจะมี สาม ตัว คือตัวแรกก็คือตัวที่เป็น idle คือตัวอยู่เฉยๆ กับ สอง คือตัวของ walk คือเป็นการเดินไปข้างหน้า เป็นท่าเดินนะ แล้วก็ back คือถอยหลัง เราจะมี สาม ตัวนี้เป็นหลัก ซึ่งวิธีการที่เราจะรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ในตัวเดียวได้เนี่ย ขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องเอามันเข้ามาใส่ในตัวของ Blender ก่อน ซึ่งขั้นตอนจะเป็นตามนี้นะครับ ดูตามนี้เลย พอเรา new new งานที่เป็น Blender ขึ้นมาแล้วลบ สิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้ แล้วเราก็ทำการ import นะฮะ ตัวของ เอฟ บี เอ็กซ์ เข้ามา ซึ่งเรามีตัวของโมเดลที่เราทำเอาไว้นะฮะ ในโฟลเดอร์นี้เรามี สาม ตัวนี้อย่างที่เราบอกไป กด Control นะครับ แล้วก็คลิก สาม ตัว แล้วก็ทำการ import เลย โอเค ทีนี้เราก็เอาเมาส์นะครับ วางตรงกลางแล้วก็scroll ขึ้นเพื่อจะซูมเข้าไป เราจะเห็นว่า Object เราเนี่ยมีตัวละคร สาม ตัวอยู่ข้างในนี้เนี่ย มันก็จะแบบปนกันเลย ทับกันอยู่เลย สาม ตัว ซึ่งองค์ประกอบของมันเนี่ย ก็คือจะมีตัวของกระดูกกับ polygon นะฮะ คร่าวๆประมาณนี้ แล้วจะเห็นว่ามีแคมเมราติดมาด้วยหมดเลยเห็นไหมฮะ ตัวของแบบ light ก็ติดมาด้วย เดี๋ยวเราจะลบออกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องลบนะ ยังไม่ต้องลบ เดี๋ยวเราต้องแยกแอนิเมชันก่อน จะเห็นว่าถ้าผมคลิกตัวนี้แอนิเมชันจะเป็นแบบหนึ่งเห็นไหม keyframe แบบหนึ่ง ถ้าผมคลิกตัวนี้จะเป็น keyframe แบบหนึ่ง นั่นก็หมายความว่ากระดูกแต่ละตัวเนี่ยจะมีแอนิเมชันที่ติดกันมานะฮะ โดยที่อ่า keyframe ไม่เท่ากัน ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ามันเป็นคนละแอนิเมชันกัน สิ่งที่ผมจะทำก็คือว่า ไปที่เมนูตัวของ Tab Animation ก่อนเลยนะครับอันดับแรก ทีนี้เนี่ย Animation เนี่ย มันก็จะมี เมื่อเราเลือกกระดูกตัวไหนนะครับ ก็จะมี Animation นั้นโผล่ขึ้นมา เห็นไหมฮะ โอเค เมนูที่เราต้องเข้าไปนะครับผม คือเมนูนี้ครับ คลิกที่ไอคอนนี้ แล้วก็เลือกเป็น Non-Linear Animation นะครับ กดขึ้นมาเสร็จปั๊บ เราก็จะเห็น Animation ทั้งหมดเลยนะครับ ที่มีที่มันติดอยู่ในซีนนี้นะครับ มี Animation อะไรบ้างก็จะบอกเลยว่ากระดูกตัวนี้มี Animation นี้ กระดูกตัวนี้มี Animation นี้นะฮะ เรียงกันมา วิธีการก็คือว่าเราจะต้องใช้ตัวหลักตัวเดียวเป็นกระดูกที่รวมทุก Animation อยู่นะฮะ โอเค ตอนนี้เราจะทำการคลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ตัวหลักนะฮะ Armature ตัวหลักเราก็คลิก Add แล้วก็เลือกเป็น Add Action Strip พอเราคลิกเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมี Animation ขึ้นมาให้เราเลือกนะฮะ ซึ่งในตัวแรกเนี่ยไอตัว Armature ตัวเนี้ยมันคือ Animation ตัวล่างสุด เราจะเลือกมันคือมันตัวมันอยู่แล้วอะเราไม่ต้องเลือก เราเลือกตัวอื่นเข้ามาก็คือตัวที่เป็นจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอันนี้เข้ามาปุ๊บ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ มีแท็กขึ้นมาแล้วตรงนี้นะฮะ ต่อไปนะครับผมเราก็ทำการทำเหมือนเดิมเลย add เหมือนเดิม แต่ว่าเลือกเป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ตอนเนี้ยกระดูกแรกเนี่ยมี animation ทั้งหมดอ่ะสองตัวแล้ว ซึ่งตัวมันเองเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับ push down โอเค ตอนเนี้ยเราจะได้ animation สามตัวในกระดูกตัวเดียวเลยนะฮะ ในกระดูกตัวนี้ตัวเดียวเรามีแล้วนะครับ animation สามตัว ทีนี้เราทำการลบสิ่งที่ไม่ใช้ออก เมื่อเราทำขั้นตอนเมื่อกี้เสร็จปั๊บเราลบสิ่งที่เราไม่ใช้ออกได้แล้วนะครับปุ๊บ โอเค เมื่อลบเสร็จปั๊บเนี่ยจะเห็นว่า animation keyframe จะยังอยู่นะครับ ทั้งหมดเลย เราก็วิธีการ test ว่า animation ตัวไหนคืออะไรนะครับ เราก็เลื่อน keyframe ได้เลย สมมติผมเลื่อนอย่างเงี้ยเลื่อนมาก่อนนะ เลื่อนเลื่อนมา แล้วเราก็เลื่อนไทม์ไลน์ดูนะฮะ เลื่อนไทม์ไลน์ อันนี้คืออะไรครับ เดินหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ walk double click นะฮะ ตั้งชื่อให้มันชื่อ walk ตัวที่สองคืออะไรครับ idle คือเฉยๆนะฮะ เหมือนกับยืนเหม่อครับ idle แล้วก็ต่อไป เห็นไหมครับ แบบทีนี้พอเราได้ animation เซตชื่อเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็เลื่อนมันกลับมาที่เฟรมที่หนึ่ง เพราะว่าทุก animation เราต้องการให้สตาร์ทที่เฟรมที่หนึ่งนะฮะ โอเค เท่านี้เราก็จะได้กระดูกที่รวมทุก animation แล้วนะครับ โอเค เราก็ทำการ export ได้เลย Export เป็นเออเดี๋ยวกันนะ เราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งโอเค เราคลิกที่ไอคอนนี้ก่อนนะฮะ จะเห็นว่า โอเค จะเห็นว่าตัวของโมเดลเนี่ยที่เราใช้ใน เอฟ บี เอ็กซ์ อ่ะมันมีตัว texture มาด้วย เพราะว่าเราเซตแต่แรกแล้วในในก่อนหน้านี้ที่เราทำตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะทำการ Export ออกมานะฮะ เลือกเป็น จี แอล บี นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ที่อยู่ของมันก็คือตรงนี้เราสร้างโฟลเดอร์นะครับว่าเป็น จี แอล บี แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ตั้งชื่อว่า man นะครับ เราจะมาดูก่อนที่เราจะกด export นะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้มันจะเป็น option ในการ export นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเฉพาะ object ที่เราเลือกหรือเปล่า เพราะว่าใน scene อาจจะมี object มากกว่าหนึ่งเห็นไหมฮะ เราสามารถ select สองอัน แล้วก็ติ๊กได้ว่าเอาเฉพาะที่เรา select เราก็ได้ออกมาบางอันอย่างเงี้ยฮะ แล้วแต่เลย ก็จะมี option อื่นๆนะฮะ ก็ถ้าลึกๆหน่อยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับว่าเอ้ยเอา ยู วี ไหม normal map ไหมอะไรพวกนี้ครับผม เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะฮะ หรือว่า animation ตัวไหนบ้าง เราเอาหมดเลยนะฮะ เราก็ไม่ต้องติ๊กอะไร เราก็ export ได้เลยปุ๊บ เราก็ไปเปิดไฟล์ดูนะฮะ ใน อ่า โอเค จะเห็นว่าโฟลเดอร์ จี แอล บี นี้ มีตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำการ test นะฮะ โดยที่ผมมาที่ตัวของ ยู อาร์ แอล สำหรับ test ตัวนี้นะฮะ ผมก็ browse ขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ อ่า man model แล้วก็ จี แอล บี ปุ๊บ พอ browse มาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ในเว็บเนี่ย มันก็จะทำการ อ่า คลี่ข้อมูลนะฮะ มาให้เราว่ามี mesh อะไรบ้างตรงนี้ แล้วก็ animation อะไรบ้าง เรา test นะครับว่า animation เรามาไหมนะครับ โดยการคลิก เห็นไหมครับ idle ก็คือ animation ตัวของมัน ต่อไป walk ก็เดินละ back อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการนำโมเดลมา map animation นะครับผม เพื่อที่จะ support กับตัวของเว็บไซต์ด้วยนะครับ โดยสกุลไฟล์เป็น จี แอล บี นะฮะ ตามนี้ครับผม